กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Yuto สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมรัน Script หลายจอด้วย Krnl นะครับผม Krnl ที่ผมจะใช้ในวันนี้เป็น Krnl Beta นะครับผม เป็น ยู ไอ ใหม่นั่นเองครับ ผมเข้าให้ดูนี่ครับตอนนี้ครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้ในวันนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมซึ่งโปรแกรม แล้วก็ก่อนอื่นเลย ให้เราเข้าไปที่ไฟล์ Krnl ตัวนี้นะครับผม กด Windows หรือตัว R แล้วก็ตัว R ครับ หรือคลิกขวาใส่ Start แล้วก็ Run ครับผม มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับผม ให้คุณผู้ชมพิมพ์ตามผมเลยครับ เปอร์เซ็นต์ appdata ครับผม โอเค แล้วก็เลื่อนลงหา Krnl นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ Auto Exec ครับผม ตอนแรกมันจะว่างเปล่านะครับผม ให้คุณผู้ชมสร้างไฟล์ Script มาใส่เลยครับผม แล้วก็กลับไปครับ เปิด Krnl ยู ไอ ไว้ครับผม หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเข้า Roblox Alt Manager ครับผม เข้าไปเลยครับ แล้วก็เพิ่ม ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับผม จะใช้ จี ไอ ดี ก็แล้วแต่ท่านเลยครับผม แล้วก็ Page ไอ ดี นี่คือชื่อไอหมายเลข map ครับผม อ่า ไอ ดี map อะ โอเค เปิด ไอ ดี map ครับ ผมสอนไว้ในคลิปก่อนแล้วย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าที่ Dll Injector ครับผม แล้วก็ Filter Select ครับผม คลิกเลย แล้วก็พิมพ์ว่า Roblox ครับผม หลังจากนั้นให้เอาออกมาก่อนครับ กดที่ ไอ ดี แรกแล้วก็ Join Server เลยครับ รอไปครับผม คลิปนี้ผมเพิ่งพูดคลิปแรกอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ จะมีคำว่า Roblox Beta Roblox Player เออ Player Beta เนี่ยครับ ขึ้นมาแล้ว ให้คุณผู้ชมจำ ไอ ดี นี้ไว้นะครับผม แปดหกเจ็ดสอง นี่คือจอแรกครับผม กด inject เลยครับผม เอ้ย อย่าเพิ่งดิ กด close close ด้วยก่อนครับผม แล้วก็ให้คุณผู้ชมหา เออ เข้าไปที่ไฟล์ Krnl ครับผม คลิกตรงนี้ครับ Copy เลยครับผม แล้วก็มาวางใส่ตรงนี้ครับผม นะครับเครื่องผมค้าง โอเค วางครับผม กด Enter มันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับผม ให้คุณผู้ชมเลื่อนหา Krnl จุด dll นะครับผม หลังจากนั้นให้เลือก Roblox Player Beta ครับผม แล้วก็กด Inject ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รอ จี ยู ไอ มันเด้งครับผม นี่ครับ นี่คือจอแรกนะครับผม จำ ไอ ดี ตัวนี้ไว้ครับ แปดหกเจ็ดสอง แล้วก็เข้าจอที่สองกันเลยครับ รอให้มันเข้าเกมครับผม มันจะตัดออก นี่ครับผม จอที่สองก็เข้ามาแล้วครับ ให้คุณคุณผู้ชมลองคลิกอันอื่นครับ นี่ครับ ไอ ดี อันจอที่สองคือ สี่ศูนย์หนึ่งสอง ครับผม แล้วก็กด Inject เลยครับ รอมันฉีดเสร็จครับผม รอ ยู ไอ มันดึงขึ้นมาเหมือนจอแรกครับ นี่ครับผม จอที่สองก็ได้แล้วนะครับผม ผมจะเข้าจอที่สามให้ดูเลยแล้วกันครับ จอที่สามครับผม โอเค เปิด auto farm ไว้รอเลยแล้วกัน เครื่องผมก็จะแหลกๆแหลกๆสักหน่อยครับผม นี่ครับ จอที่สองคือ พี ไอ ดี สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะครับผม แล้วก็ไปจอที่สามครับ นี่ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นี่คือจอที่สามนะครับผม กด Inject เลยครับ ปกติเครื่องผมจะฟาร์มได้ประมาณ สามสี่ จอนี่แหละครับ แต่ผมอัดคลิปด้วยมันก็แหลกมาก ตอนนี้ แต่ก็ทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนาะว่ามันเปิดได้มากกว่าสองจอ โอเค โอเค ติดสองหกแปด โอเคครับ เดี๋ยวรอไอ้สองหกแปดก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ครับผม โอเค เอาจริงๆนะครับว่าไอ้ ไม่ควรเปิดโปรฟาร์มพร้อมกันนะครับ ถ้าเครื่องแหลก เอาจริงๆ โอกาสติดสองหกแปดมันก็มีเยอะมากเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีแก้เหมือนกัน แต่ก็นานๆทีผมจะเป็นนะครับ ไอ้สองหกแปดนะ โอเค ผมก็น่าจะได้มาสามจอแล้วล่ะครับ ถ้าผมอธิบายเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม